สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคน พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ มาดูค่ะ วันนี้จูเนียร์อารมณ์ดีเรื่องอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูนะคะ วันนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษเลย โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยเห็นไหมดูนะคะ เอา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  อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้ลากกระมังน้ำมาให้กิน <laughs> เทน้ำทิ้งเรียบร้อย น้ำหกเปียกไปหมดเลยเนี่ย ดูนะคะ ดีใจทำน้ำหกออกจากกระมังหมด เอ้าเอ้า นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้หยังเนี่ย ไอ้หยัง อุ้ยนี่นี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเอาเอา เอาเอา อารมณ์ดีจังเลยเนี่ย เด็กน้อยอารมณ์ดี เฮ้ยเฮ้ย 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 อุ้ยอุ้ย นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย คุยอะไรคนเดียวนี่ก็แก๊กก็แก๊กเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้าเอ้า เอ้า เอ้านี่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 เฮ้ยเฮ้ย ว้ายไม่คันว่าเห็นอย่าง ว้ายแม่บ่นแล้วนะ เล่นตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย เอาเอาเอา เอาเอาเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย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 เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เอาเอา เป็นแกเวียนแล้วมัน เอาแลนมาเศร้าเอา เอาเอาเอาบึดจำบึดเอาบึดจำบึดบึดจำบึดเอาเอา เอาเอา บึดจำบึดเอาบึดจำบึดเฮ้ยตุยตุยตุย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ย บึดจำบึด ว้าย ว้าย ว้ายใส่จูเนียร์จูเนียร์จ๋า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ ถูเข้าไป เอาเอาเอา ตาเอล่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสาวน้อยอารมณ์ดีจูเนียร์นะคะ เอาเอา เอา เฮ็ดพื้นเปียกแล้วก็ม้วนเพิ่นละ เทน้ำกะละมังถิ่มคุณ เมื่อกี้ลากกะละมังเข้ามาให้น้องกิน น้องทำน้ำเปียกหมดเลย นะนะ ขอกเห็ดมนมาก เอาเอาเอา ว้าย เฮ้ยเฮ้ย ก็ดื้อแท้เนาะ ดื้อแท้เนาะ ล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว <laughs> น้ำยังไม่อาบล้างหน้าอย่างเดียวเลยวันนี้เปียกหน้าหมดเลยเล่นเอาหัวจุ่มกะละมังเนี่ย ไปไป ไป ตาเอ๋ ตาเอ๋ ได้ยินว่านั่น ตาเอ๋เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เบิ่งเบิ่ง วันนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษ ว้าย สาวน้อยวัย2 เดือนดื้อจังเลย แม่ธันวาสวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆแล้ว สวัสดีแล้ว ว้ายแม่ธันวา แม่ธันวาไม่ชอบออกกล้อง เอ้าเอ้า เอ้า สวัสดีคนสวย เห็นยังนั่น อารมณ์เสียให้กระสอบอีกแล้ว นะ อืม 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 อย่าดิ โอ้ย โอ้ย เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง โอ้ย เลี้ยวกลาดอีหยังเว้ย จักหายให้กระสอบแล้วเอ้าโมโหให้กระสอบอีกแล้วเอ้า เอ้า เอ้า เอ้าเอ้า บ่เมื่อยขาบ่ เบิ่งเบิ่งเอ้า ฮะ จูบ่เมื่อยขาบ่ สงสัยสิรำคาญกระสอบนี่เอ้ย ว้ายว้าย ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ขาสั่นๆนี่แล่นไวแท้เด้นี่ เห็นไหม สำหรับคลิปนี้จูเนียร์ขอลาแม่แม่ FC ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ